จากประเด็นดราม่านะคะจ้างอินฟลูเอนเซอร์ สามหมื่น แต่ขายได้เพียง สิบเจ็ด บ้าน ถ้าคุณกำลังคิดจะจ้างอินฟลูเอนเซอร์อยู่ อยากให้ดูคลิปนี้ให้จบค่ะ การจ้างอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะคะ จะช่วยทำให้คนได้รู้จักแบรนด์ ได้รู้จักสินค้าของคุณได้อย่างมากขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่การสร้างยอดขายนั้นขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่างค่ะ ซึ่งครูนอร่านะคะขอแบ่งปัจจัยนี้ออกเป็น สอง อย่างหลัก ๆ ที่สำคัญเลย อย่างแรกเลยนะคะ นั่นก็คือสินค้าของคุณนั้นอยู่ในกลุ่มของสินค้าที่ตัดสินใจซื้อได้ง่ายหรือไม่ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นสินค้าเกี่ยวกับของใช้ในบ้าน ของกิน ขนม คนสามารถตัดสินใจซื้อได้ง่ายค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันมาเกี่ยวข้องกับสุขภาพแล้ว อันเนี้ยต้องใช้ระยะเวลานิดนึงเพราะคนต้องการดูรีวิวก่อน ดูความน่าเชื่อถือของแบรนด์ ดูความปลอดภัย และอะไรอีกหลาย ๆ อย่าง ใครเห็นด้วยกับข้อนี้พิมพ์คอมเมนต์มาทีนะคะสองนะคะ นั่นก็คือกลุ่มผู้ติดตามของอินฟลูเอนเซอร์นั้น ใช่กลุ่มเดียวกันกับลูกค้าของคุณหรือไม่ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ มีอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะคะ แต่มีผู้ติดตามที่เป็นกลุ่มวัยรุ่น แล้วคุณขายสินค้าในกลุ่มของการลดเลือนริ้วรอย แน่นอนว่าสินค้าของคุณไม่ตอบโจทย์กับกลุ่มผู้ติดตามของอินฟลูเอนเซอร์ท่านนั้นอย่างแน่นอนค่ะ แต่ถ้าคุณมีอินฟลูเอนเซอร์ในดวงใจ แต่อยากจะเช็คว่าเฮ้ยอินฟลูเอนเซอร์ท่านนี้สามารถสร้างยอดขายให้กับแบรนด์ต่างๆ ได้มากน้อยเพียงใด ครูนอร่ามีวิธีเช็คให้นะคะ ให้ทำแบบนี้ค่ะ ให้เข้าไปค้นหาใน Google ได้เลยค่ะคำว่า Caro Data Thailand นะคะ หลังจากนั้นก็เข้าไปค้นหาดู Creator นะคะ หรือ Influencer ที่คุณสนใจอยู่นะคะ ยกตัวอย่างอันนี้ของพี่วินนะคะ ก็สร้างรายได้จากการไลฟ์เนี่ยแบบ เจ็ดสิบสี่ ล้านเลยนะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่มี Influencer ในดวงใจนะคะ เข้ามาแก้ไขตรงคำว่าทั้งหมดค่ะ แล้วมาเลือกตรงหมวดการขายค่ะ ยกตัวอย่างอันนี้ครูนอร่าเลือกอาหารและเครื่องดื่มนะคะ กดยืนยันไปเลยแล้วหลังจากนั้นก็ไปเลือกกรองจำนวนผู้ติดตามค่ะ ขอผู้ติดตามน้อยกว่า ห้าหมื่น นะคะ ค่าตัวจะได้ไม่แรงมากนะคะ แล้วก็กดยืนยันได้เลย หลังจากนั้นค่ะ Caro Data ก็จะดึงข้อมูลมาให้ค่ะ Caro Data เขาให้เราทดลองใช้ฟรี เจ็ด วันนะคะ ใครอยากสมัครแบบรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ กรอกรหัสครูนอร่าเข้าไปได้เลยนะคะ เค อาร์ ยู เอ็น โอ อาร์ เอ เอช ค่ะ